สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเลี้ยว เฟซบุ๊ก เคเตอร์ทุกคนพบกันเช่นเคยครับมื้อนี้เป็นเสาร์วันอังคารวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับเพื่อนๆอ่ากับท่ามกลางบรรยากาศครับอุ้ยคืบฟ้าคืบฝนครับพี่น้อง คือหนาดำหน้าครับบ่ฮู้ว่าใกล้สิหน้าหนาวเลยยังตกซุมื้อตกเช้าตกเย็นเลยครับเพื่อนๆบรรยากาศอยู่ที่กทมครับคือเก่าเหมือนเดิมครับก่อนสิเข้าทำการทำงานก็ต้องมาเติมพลังซะก่อนครับกองทัพต้องเดินด้วยท้องครับเพื่อนๆอ่าเมนูเช้านี้ก็อ่อมกบครับเพื่อนๆนานๆที่ได้กินเทื่อครับหอมเครื่องสมุนไพรครับพี่น้องหอมผักชีลาวครับหอมใบแมงลักหรือว่าผักอีตูครับใบผักกระแยงครับพี่น้องต้นหอมครับพี่น้องรวมผักทุกชนิดอยู่ในนี้ครับพี่น้องโอ้ยหอมครับพี่น้องมามามากินนำกันครับพี่น้องบ่าวทองก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆชาวเลี้ยวเฟซบุ๊กเคเตอร์ทุกคนมือใหม่มือเก่าสู้ๆไปนำกันครับพี่น้องท้อได้ก็อย่าถอยคือเก่านะครับพี่น้องอ่าความสำเร็จรออยู่ข้างหน้าครับพี่น้องมักเว้าหลายใหญ่ห่างจวดคำแหลกแหงมันครับพี่น้องครับครับเพื่อนๆอืมอืมคือเก่าครับกินแล้วก็สิไปเยี่ยมบ้านเพื่อนๆเพื่อนๆอย่าลืมเปิดประตูรั้วบ้านไว้เด้อเดี๋ยวข้อยสิเข้าบ้านเพื่อนๆบ่ได้ครับ